ครับ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ก็ไปลงคลิปให้ เดินมา ครับ ที่การเป็นอยู่ของคุณยายทองพูนนะครับ ช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ไปบดหญ้าให้เขากินทุกวันนะครับ เพราะว่าฟันเขาหลุดเขาก็ไม่หายนะกินหญ้าก็ลำบากนะครับ วันนี้ก็ ขอให้ท่าน เอฟ ซี จงเมตตาสงสารของคุณยายนะครับ เดิน ที่จะไปลงน้ำ ที่เดิมนะครับของเขา ครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ผู้ติดตาม มีแต่ความถอยลงทุกวันนะครับ นะฮะ ขอให้ทุกท่านจงเมตตาสงสารนะครับ กับ ช้างที่ตกงาน คุณยายที่ตกงานมาก็หลายเดือนนะครับ ผมไปบอก กล่าวไว้แล้วว่า เพราะฉะนั้น ต้อง ท่าน เอฟ ซี ผู้ที่ใจดีนะครับ สงสารเมตตา ให้คะแนนช่วยติดตามช่วยกดไลค์ สับตะไคร้ ให้กดติดตามมาให้คุณยายนะครับ นี่แหละครับการเป็นอยู่ของเขา ก็ความลำบากครับ ครับสวัสดีท่านผู้ อุปการะนะครับท่านคุมทรัพย์นะครับฟาน ทองนะครับ ที่ ได้ นำอาหารให้ช้างทุกวัน บางวันก็ ทุกครั้งที่เคยมาให้นะเอามาให้นะครับ อันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านควานอ้วนนะครับ กับเจ้าของคุมทรัพย์ ครับ ให้ช่วย ติดตามช่วย มีความเมตตาสงสารกับคุณยายทองพูนใจดีนะครับ ก็วันนี้ก็ผม ลำบากมากครับอยู่ ในความ หญ้า ก็ไม่ค่อยจะมี ครับ ที่ผมปลูกไว้ วันนั้นก็ ใกล้จะหมดอีกแล้วนะครับ ก็ไม่มีท่านใด เอฟ ซี ท่านใดที่ จะช่วยเหลืออาหารช้างนะครับ ช่วยคะแนนสงสารให้กับคุณยายด้วยนะครับเพื่อ ให้มีจุดประสงค์ให้มีความ เป็นอยู่ของเขานะครับจะได้อยู่ดีมีสุขนะครับ ดูเขาเดินลำบากโดนหินโดนอะไรก็เดินช้านะครับ เพราะว่า คุณยาย แก่แล้วไม่ร่างกายอายุก็ ประมาณเก้าห้าสิบเก้าปีนะครับ ครับ ครับนี่ท่านจะทราบดีนะครับ ท่าน เอฟ ซี ท่านใดท่านผู้ที่ใจดีมาช่วยเป็นสะพานบุญให้กับคุณยายนะฮะ ก็มาด้วยเบอร์ของคุณตา ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ห้า นะครับ นี่แหละครับ เขาจะไปลงน้ำ ครับ อากาศร้อนอ้าวครับ ฝนก็ไม่ตกครับละแวกอยู่ในตำบลนาหนองไผ่นะครับ บ้านยางบทพิรม ครับ ติดกับวังทะลุครับ ท่าน เอฟ ซี ท่านใดที่เคยช่วยเหลืออยู่วังทะลุก็ มีให้ กำลังใจให้มาด้วยนะครับ เพื่อใดของคุณยายทองพูน ได้อยู่รอดกับเขาบ้างครับนะครับ นี่แล้ว ท่าน เอฟ ซี ท่านได้ติดตาม ก็หายไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็อยู่แบบโดดเดี่ยว ไม่มีเพื่อนนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ กับผม คุณตาพลันก็ ก็คิดสงสารช้างอย่างที่ว่าจะเลี้ยงดูให้ ที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ วันนี้คุณยายก็จะลง กินน้ำกัน นะ ในน้ำนะครับ <coughs> ไปยายไป ลงกินน้ำลูกไป อือไปเลย นี่ครับ สภาพของเขา ครับเดินช้าเหนื่อยหน่ายเหนื่อยหน่ายนะครับเดิน ครับ ค่อยๆเดินค่อยๆไป เพราะอาการของแกก็แย่แล้วครับทุกวันนี้ ความเป็นอยู่ ก็ให้ท่านใดช่วย เมตตาสงสารให้ด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับสวัสดีครับ นี่คุณยายก็ลงกินน้ำอยู่ครับ มา แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ ครับ ตักเลยตักกิน ครับนี่ อ่ะแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดี ต้องขอขอบคุณช่วยกดตามกด ไลค์สับตะไคร้กดติดตามให้ด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ